สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังเห็นวันครบรอบ 74 ปี ความสัมพันธ์ไทยเขมร 74 ปีแห่งความหลัง <laughs> เป็น 74 ปีที่ระลึกถึงกันได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ถ้าผมไม่โม้เนาะ ก็คือในปีคริสตศักราช 1950 นะครับ ไทยกับเขมรนะครับได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต เพื่อส่งเสริมการปองดองความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศขึ้นอีกครั้งนะครับ ทางฝั่งไทยเรานะครับก็ได้ส่งเสริมความช่วยเหลือต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิชาการนะครับ ทางด้านวัฒนธรรม และก็เศรษฐกิจนะครับผม เพื่อช่วยฟื้นฟูเอกลักษณ์ความเป็นเขมรไม่มากก็น้อยกันเลยทีเดียวนะครับ หรือในช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่มีเกิดเหตุเขมรแดงเนาะ ได้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวเขมรในกัมพูชานะครับ ไทยเราก็ได้ ตั้งศูนย์พักพิงให้ชาวเขมร นับแสนที่เข้ามาหลบลี้ภัยในประเทศไทยนะครับ เป็นแสนคนกันเลยทีเดียวนะ ใหญ่มากนะครับ และผลลัพธ์ในปัจจุบันเป็นยังไงกันบ้างครับ <laughs> เป็นอะไรที่ช่างสวยงามอลังการบานเพเวอร์สำนึก บุญคุณกันเลยทีเดียวนะ <laughs> เอาล่ะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หรืออยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามา เอาล่ะ เราลองไปฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวอาเซียนกันดีกว่านะครับ ว่าจะคิดเห็นกันยังไงบ้าง ไปลองฟังกันเลยนะครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ ความสัมพันธ์แบบกาสลองซองปี๊บนะคะ คอมเมนต์ต่อมากันครับ ที่จริงแล้วเนี่ยรูปแบบศิลปะสถาปัตยกรรมเขมรและไทยเนี่ย ถ้าพอจะมีความรู้สักหน่อย ก็แยกออกไม่ยากนะ แต่มีแค่คนเขมรนี่แหละที่แยกไม่ออก คอมเมนต์ต่อมากันครับ ประเทศไทยดูสวยงามกว่า ทั้งสถาปัตยกรรมและการแต่งกาย มองแวบแรกดูเหมือนกัมพูชากำลังเลียนแบบ คอมเมนต์ต่อมากันครับ พี่น้องที่ใกล้ชิด <laughs> กูอยากถีบให้ไปไกลๆเลย คอมเมนต์ต่อมากันครับ เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันครับผม ไทย ลาว และเวียดนามเนี่ย ควรแบ่งกัมพูชาเป็นส่วนๆ แต่ฉันเนี่ยไม่ต้องการผู้คนชาวเขมร ก็มีคอมเมนต์ของชาวไทยมาตอบใต้คอมเมนต์ครับ ไทยเองเนี่ยก็ไม่ต้องการชาวเขมรเช่นกัน ตัวตลกแห่งอาเซียน คอมเมนต์ต่อมากันครับผม แทงกันทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน คอมเมนต์ต่อมากัน ประเทศไทยคือจังหวัดของกัมพูชา มโน คอมเมนต์ต่อมากันครับ ชาวเขมรเป็นเพียงคนป่าที่ถูกบังคับให้มาเป็นทาสกว่า 500 ปี บางทีอีก 1,000 ปีต่อจากนี้ คุณจะยังคงเป็นทาสอยู่ คอมเมนต์ต่อไปกันครับ พวกเราชาวเขมรเนี่ยต้องการเพียงเพื่อนบ้านที่จริงใจและซื่อสัตย์เท่านั้น แหม <laughs> พูดอย่างกับตัวมึงเป็นมิตรมากอะไอ้มิจฉาชีพไอ้เวร คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ เหตุใดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดจึงไม่ชอบเขมร เพราะคุณเป็นคนเนรคุณ คุณชอบที่จะเป็นทาสมากกว่า เพลิดเพลินกับอิสรภาพและการพึ่งพาตนเองเหมือนประเทศอื่นๆ คอมเมนต์ต่อมากันครับ ทุกวันนี้ไม่มีความเป็นเขมรแล้ว มีแต่ความเป็นไทยทั้งประเทศ ของแบบนี้ไม่ต้องโทษใคร โทษตัวเองที่ไม่รักษาอัตลักษณ์เขมร คอมเมนต์ต่อมากันครับ กัมพูชาอยู่ที่ไหน พนมเปญเป็นเพียงจังหวัดหนึ่งในจีน สัมปทานทั้งหมดเป็นของจีนแล้ว คอมเมนต์ต่อมากันครับ ทำไมภูมิใจในความเป็นตัวเอง สักวันหนึ่งคุณก็ไม่เหลืออะไรเลย ทุกวันนี้คุณก็หลงวัฒนธรรม การบริหารก็หลงคารมประเทศนายทุนใหญ่ หนี้มหาศาลกับสิ่งก่อสร้างที่เกินความจำเป็นของคนในประเทศ มันทำให้คุณติดกับดัก ฝากไว้คิดนะเขมร คอมเมนต์ต่อมากันครับ ขออภัย แต่ประเทศไทยดูมีอารยธรรมและซับซ้อนกว่ากัมพูชา คอมเมนต์ต่อมากันครับ สวัสดีชาวอาณานิคมสยาม คอมเมนต์ต่อมากันครับ เป็นคอมเมนต์ของชาวเขมรครับผม รัฐบาลไทยเนี่ยเสียใจกับพฤติกรรมประชาชน ซึ่งเต็มไปด้วยผู้หญิงทาสบริการทางเพศสำหรับชาวต่างชาติ และผู้ชายเนี่ยกลายเป็นเพศที่3 จะกลายหรือไม่กลายนั่นก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะ ส่วนรัฐบาลไทยก็รู้กันอยู่นะฮะ มัน เหมือนจะส่งผู้หญิงไปแต่งงานกับฝั่งนั้นนะฮะ <laughs> กูโคตรไม่ไว้ใจรัฐบาลเลย คอมเมนต์ต่อมากันครับผม DNA ของไทยไม่เข้ากันกับ DNA ของทาส คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ฉันคิดว่าแอดมินพยายามยุยงส่งเสริมให้เริ่มสงครามระหว่าง สยามกับเขมร ก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ครับผม รู้จักคลองฟูนานเชโชที่เป็นเมกะโปรเจกต์ของกัมพูชาไหม ทำให้เวียดนามเนี่ยประสบปัญหาน้ำและสร้างท่าเรือทหารจีนที่เกาะกง ใครเป็นผู้เริ่มสงคราม ประเทศไทย เวียดนาม คิดให้ดีนะบักปอบ อันนี้เพิ่มให้เอง คอมเมนต์ต่อมากันครับ เคมสบายไม่ได้ จะมาเคมชุดอัปสราต่อ เขมรอดีตใส่เสื้อกล้าม จีบข้าง แบบระบำลพบุรีไทย ไทยใส่เกาะอกสีสี ตอนนี้มีมาเกาะอกตามไทย แต่งตามซีรีส์นาคี แล้วบอก original ไทย create ใหม่ ยังตามตูดเป็นก้อนขี้หมา คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ตั้งแต่เกิดมาจนอายุ 42 ปีเนี่ย เคยคิดว่าไม่ว่าผู้นำประเทศไทยจะหลอกใส่ความคิดบิดเบือนปิดตาประชาชน ต้องมีประชาชนที่ต้องฉลาดรู้ทันบ้าง แต่ผมคิดผิดเนี่ย เขมรเป็นทั้งชาตินะฮะ ทุกคนโดนหลอกง่ายมาก ไม่ว่ารัฐจะทำอะไรชี้ไปทางไหน ก็ไปทางนั้น ไม่แปลกใจที่เขมรมีรัฐบาลที่มีอำนาจฝั่งเดียวมานานกว่า 30-40 ปี ถ้าเป็นขนาดนี้ก็ไปปกครองระบอบคอมมิวนิสต์เลย เพราะทุกวันนี้รัฐทำอะไรก็ไม่มีใครถ่วงดุลอยู่แล้ว รวยอำนาจให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลย เอาระบบลูกพี่จีนมาใช้ก็ได้ คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ความสัมพันธ์ 74 ปีที่ผ่านมา คือต้องลอกเลียนและต้องเคลมทุกอย่างที่เป็นไทยมาให้หมด คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ทุกวันนี้เขมรทำตัวขยะ ล่าสุดไปจัดงานตัดหน้าไทยที่ญี่ปุ่น 1 สัปดาห์ โดยเอาชุดไทย มวยไทย อาหารไทย และแปะธงเขมร รัฐบาลมันเล่นกันแบบนี้ ผมว่าไทยเราควรเลิกคบนะ คนประเทศนี้ ผมคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็คงอยากเลิกคบแหละ แต่รัฐบาลมันไม่อยากเลิก <laughs> และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ไปลองฟังกันเลยนะครับ ความสัมพันธ์ในฐานะราชากับทาสของพวกเราตลอดไป ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับคอมเมนต์เหล่านี้นะ เรียกได้ว่าดูเดือดเลือดพล่าน <laughs> ที่ชอบจริงๆไอ้แนวเนี้ยดราม่ามากนะ ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะ อย่าไปซีเรียสมาก ถ้าอยากซีเรียสก็ไปด่ามัน <laughs> ไม่ห้ามไม่ห้ามอยากด่าก็ด่าเลย ผมเองก็ งึดหลาย <laughs> ภาษาอีสานนะฮะงึดหลายเนี่ยคือแบบ คำซีว่านะฮะไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะกับพฤติกรรมของคนในประเทศนี้นะเฮ้ย ศิลปะของเขาก็มีนะของเขมรก็มีที่เป็น รูปแบบหนึ่ง <laughs> นะ หรือเปล่าวะ หรือมันไม่ใช่วะ มันของขอมอ่ะขอมมันก็กระจายไปหลายประเทศเนาะก็เหมือนกับมอญอ่ะที่มันมีมอญยุครุ่งเรืองเขากระจายกันไปทั่วนะ พอล่มสลายไปคนหลังๆก็ ยึดว่าอ้างเป็นของตนนะ <laughs> แต่ไทยเนี่ยศิลปะไทยที่ในปัจจุบันเนี่ยมันเพิ่งเกิดมาหลังๆนะมันไม่ใช่ เกิดในช่วงของขอมนะมันเกิดช่วงหลังเพราะว่ามีเปอร์เซียมี พวกตะวันตกเข้ามาเนี่ยเราก็เริ่มรับเข้ามาแล้วก็มาแปลงเป็นประยุกต์ใช้เป็นของตนเอารวมกับที่เรามีอยู่เนี่ยเอามาประยุกต์ใช้นะ จะเห็นได้ว่าชุดข้าราชการชุด อะไรอะ ชุดขุนนางดูได้เลยว่ามันเป็นแบบตะวันตกนะมันไม่ใช่แบบของที่มีอยู่แล้วนะเราเป็นพวกแบบตามเทรนด์นะฮะอันนี้ต้องพูดตามตรงเรา ว่าเราเป็นพวกขี้ตามเทรนด์จริงๆเห็นอะไรสวยนี่ก็ต้องเอามาประยุกต์ใช้นะก็คือไม่ได้ตามแบบ 100% แต่เอามาแล้วก็มาประยุกต์นะเช่นชุดสูทชุดอันนี้ชุดอันนี้อันนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่าเราตามเทรนด์ ใครที่มีอำนาจเราก็ตามเทรนด์พวกนั้นนะ <laughs> นี่พูดตามตรงแต่เขมรเนี่ย มันตกอยู่ใต้อำนาจของสยามนะ นานนับ400ปี นานมาก แล้วเราก็เอารัดเอาเปรียบมันเต็มที่มันจะมีเวลาไหนมันไปฟื้นฟูนะ <laughs> อันนี้ต้องพูดตามตรง <laughs> โอเคเพื่อนๆล่ะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ